มองจันทราในราตรีที่ฟ้าประดับแสงดาวราชันงดงามเหลือเกิน ลมเย็นเย็นที่พัดพลิ้วให้ใจฉันปลิวล่องลอยไปหาแค่เธอคนเดียว เธอ มาทำให้ชีวิตพบแสงสว่าง เธอเข้ามาทำให้ชีวิตฉัน มีความหมาย ต่อให้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแค่เพียงมือเราสองประคองกันไว้ ก็เพราะคำว่ารักที่ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นสวรรค์บันดาลให้เราได้มาเจอและรักกันจนวันนี้ ก็ได้ใช้ชีวิตที่มีร่วมกันเปรียบดังจันทร์ที่วันเต็มดวง เธอ มาทำให้ชีวิตพบแสงสว่าง เธอเข้ามาทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย ต่อให้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแค่เพียงมือเราสองประคองกันไว้ ก็เพราะคำว่ารักที่ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นสวรรค์บันดาลให้เราได้มาเจอและรักกันจนวันนี้ ก็ได้ใช้ชีวิตที่มีร่วมกันเปรียบดังจันทร์ที่วันเต็มดวง เธอมาทำให้ใจเต็ม เธอมาทำให้ใจ เต็ม เธอมาทำให้ใจเต็ม เธอมาทำให้ใจเต็มเธอเข้ามาทำให้ชีวิตฉัน มีความหมาย ต่อให้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแค่เพียงมือเราสองประคองกันไว้ ก็เพราะคำว่ารักที่ทำให้เรา ยังอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นสวรรค์บันดาลให้เราได้มาเจอและรักกันจนวันนี้ ก็ได้ใช้ชีวิตที่มีร่วมกันเปรียบดังจันทร์ที่วันเต็มดวง เธอมาทำให้ใจเต็ม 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 เธอมาทำให้ใจเต็ม
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมปลดล็อกของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเป็นเกมที่เราเล่นกันได้ดีมากแล้วก็ ถึงแม้จะโดนยิงนำไปก่อนแต่ว่าเรากลับมาได้ถึง4ประตูนะครับกลับมาได้ถึง4ประตูเป็นวันนี้เป็นวันที่ผมคิดว่า มันโชว์ทุกๆอย่างให้กับแฟนคลับได้เห็นหมดแล้วทั้งสปิริตนะครับทั้งวิธีการเล่นของเรานะครับความไม่ยอมแพ้นะครับเราพยายามที่จะเล่นในเกมของเราตลอดนะครับทุกอย่างวันนี้ที่เราได้ฝึกซ้อมมามันออกมาหมดนะครับก็วันนี้เรายังมีโอกาสให้กับเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องฟาร์มสหรัฐนะครับหรือว่าน้องจ๊อบโชติพัฒน์นะครับวันนี้เกือบจะยิงได้ด้วยในส่วนของโชติพัฒน์นะครับสองคนนี้นะครับก็อนาคตเป็นอนาคตของเชียงรายแน่นอนก็ฝากแฟนๆช่วยติดตามนะครับในส่วนของเกมหน้าเจอกับทีมสระบุรีก็อยากให้ทุกคนนะครับไปที่สนามไม่ได้นะครับเชียร์กันอยู่ที่ติดขอบจอนะครับเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับในเกมสุดท้ายก่อนที่จะหยุดยาวนะครับจะหยุดยาวให้กับทีมชาติไป2อาทิตย์เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนร่วมเชียร์แล้วก็ช่วยกันติดตามครับขอบคุณมากครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นชัยชนะนัดแรกนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็รอคอยมาถึงนัดที่4นะครับกลับมาเปิดบ้านเอาชนะโคราชไป4-2อาจจะเริ่มต้นด้วยตะกุกตะกะบ้างโดนนำเร็วนะครับ ลูก 1-0 นะครับแต่เราก็รวบรวมพลังทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซ้อมมานะครับแล้วก็กลับมาทำ4ประตูรวดนะครับก็มีโหลูกมีการประสานงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีลูกยิงไกล ที่เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรแล้วครับยิงครึ่งสนามของเรนันนะครับก็แล้วก็มีเด็ก2คนนะครับเด็ก2คนทั้งฟาร์มแล้วก็น็อตนะครับได้ลงไปสัมผัสเกมในประมาณ10นาทีสุดท้ายแล้วก็เกือบยิงประตูได้ก็ถือว่าเกมนี้มันเหมือนรวบรวม ความอัดอั้นของเรานะครับใน3เกมที่ผ่านมาที่เราคิดว่าเราก็เล่นดีแต่ผลการแข่งมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับแล้ววันนี้เราก็มาแสดงออกมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับก็อยากให้เกมนี้เป็น จุดเปลี่ยนและให้เราเดินก้าวไปทีละก้าวอย่างให้มันเข้มแข็งกว่านี้นะครับแต่ก็ยังไงเรามีการบ้านอีกยาวไกลครับเดี๋ยวเราต้องกลับทำการบ้านแล้วก็ไปเจอสระบุรีแมตช์หน้านะครับไปเยือนวันพุธที่11นะครับครับสระบุรีก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนบอลทุกคนไปให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็ ถือว่าวันนี้3แต้มเป็นขอมอบให้กับแฟนบอลเชียงรายทุกคนแล้วกันนะครับครับวันนี้ขอขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจเหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับ
Okay, so Renan, how do you feel about today game?
It's a really great feeling. It was like our first win, our first 3 points in the season. And I feel happy because all team work together and we get these 3 points together. So it's a really great feeling, and I hope we keep this spirit for all season.
โอเคนะครับเขาก็บอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยเป็นนัดที่เราสามารถเก็บ 3 แต้มแรกนะครับในฤดูกาลนี้ได้นะครับ แล้วก็ทุกๆคนนะครับเล่นเพื่อทีมนะเพื่อชัยชนะของทีมนะครับ เรามีทีมสปิริตที่ดีมากนะมันก็หวังว่าเราจะเก็บสปิริตที่ดีตรงนี้ไว้เพื่อให้เราได้รับชัยชนะในนัดต่อๆไปครับ And the second question how about the second goal? How do you feel that?
When happened, I don't believe was goal, because last year I think I tried 2 times. This year, last game, 2 times again. And I was talking with my wife, I think yesterday or before yesterday, and I will keep trying until I can score this goal. So today I have lucky to score this goal, and I feel really happy.
ครับผมก็ตอนที่ยิงประตูเข้าไปก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าจะเป็นประตูได้นะซึ่งฤดูกาลก่อนก็มีโอกาสได้ยิงแบบนี้แหละนะครับครึ่งสนาม2ครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่เป็นประตูนะครับแต่ว่าเขาก็ได้คุยกับภรรยานะครับว่าเขาจะพยายามลองยิงดูเรื่อยๆนะครับเขาอยากจะยิงลูกแบบนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็วันนี้ก็โอเคครับลูกยิงนี้มันก็เป็นประตูได้จนสำเร็จนะครับก็รู้สึกดีใจที่สุดเลยครับ
ประทับใจมากครับพวกเรา ทีมเชียงรายยูไนเต็ด เรารวมใจกัน เราบอกตอนแรกแล้วว่าวันนี้เราต้องชนะ ถึงแม้ว่าจะโดนลูกแรกนำไปก่อนแต่เราเชื่อว่าเราจะกลับมาได้แล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลครับ ที่ไม่หยุดเชียร์แม้ทีมจะโดนนำแล้วก็สามารถกลับมาได้รางวัลนี้ต้องขอมอบให้พวกพี่ ภายในทีมงานสตาฟโค้ช ผู้จัดการทีมอะไรพวกนี้รวมหมดเลยครับรางวัลนี้ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวผมขอให้มอบให้ทั้งทีมเลยครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้เล่นในสนามแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นไทยลีกในแมตช์แรกครับผม
ดีใจมากครับ ตื่นเต้นครับแมตช์แรกของไทยลีก ก็ขอบคุณประธานครับโค้ชโจด้วยครับที่ให้โอกาสลงเล่นครับ อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะๆครับ แมตช์หน้าเจอกับกัฟสระบุรีก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ก็ สำหรับแมตช์หน้าในบ้านของเราก็เจอบุรีรัมย์ครับอยากให้กองเชียร์ของเรามากันเยอะๆครับมาเป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคนครับผม
ต่อให้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแค่เพียงมือเราสองประคองกันไว้ ก็เพราะคำว่ารักที่ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นสวรรค์บันดาลให้เราได้มาเจอและรักกันจนวันนี้ก็ได้ใช้ชีวิตที่มีร่วมกันเปรียบดังจันทร์ถึงวันเต็ม